สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า วี แปดแปด ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่กันด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แพรวฝากกดติดตามช่องทาง YouTube นะคะ กับช่องทางเพจ Facebook ของแพรวด้วยนะคะ ชื่อว่ารถกระบะมือสอง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็จะพามาเดินดูรถกระบะเกรด A ที่ วี แปดสิบแปด S K กันนะคะ ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถ Toyota Hiace นะคะ เป็นรถตู้นะคะ เรามีทั้งหลังคาสูงหลังคาเตี้ยเลยนะคะคุณลูกค้าอ่าสำหรับการดาวน์ของรถตู้เนี่ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ เครดิตของลูกค้าด้วยนะคะสำหรับหลังคายกสูงนะคะ ก็จะดาวน์เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะอ่าสำหรับหลังคาเตี้ยนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตู้หลังคาเตี้ยหรือรถครอบครัวนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูที่ วี แปดแปด กันได้นะคะ อ่ามาในโซนนี้นะคะจะเป็นรถกระบะนะคะ เป็นของรุ่น Isuzu นะคะ คุณลูกค้าเรา Isuzu ของเรานะคะ จะมีทั้งเป็นตัวยกสูงนะคะ ตัว หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ แล้วก็เป็นรถสี่ประตูนะคะ เราก็มีให้นะคะ สี่ประตูเราก็จะแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมแม็กแฟชั่นกันไปเลยนะคะสำหรับ Isuzu เรื่องเงินดาวน์นะคะ ก็จะดาวน์เริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็เครดิตของคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีการผ่อนรถผ่อนบ้าน ผ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ก็ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า เงื่อนไขก็เป็นไปตามของไฟแนนซ์ด้วยนะจ๊ะ อ่า สำหรับ Isuzu โหลดเตี้ยเราก็มีให้นะคะ หรือจะเป็นรถ Isuzu ธรรมดาเราก็มีนะคะ ราคาของเรานะคะ จะราคาที่ สี่แสน กว่าบาท ห้าแสน กว่าบาทนะคะ เพราะว่ารถที่เรานะคะเป็นรถปีใหม่ทุกคันนะคะ คุณลูกค้า อ่า ส่วนด้านนี้เลยนะจ๊ะ ด้านนี้ก็จะเป็น Toyota Camry นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเป็น Toyota Camry นะคะเพราะก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะแถมล้อแม็ก สวยๆแบบนี้กันไปเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ใหม่มากนะคะ คุณลูกค้า อ่า อ่า เป็นไงคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ หรือว่ามองหารถเก๋งรถกระบะนะคะ ก็แวะเข้ามาดูที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงกันได้นะคะ นี่นะคะรถเรามีมากมายเลยนะจ๊ะ มี Toyota นะคะ มี Isuzu นะคะ อ่า สำหรับรถเก๋งนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะจ๊ะคุณลูกค้า ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Vios นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะจ๊ะสำหรับ Vios รุ่นนี้เป็นตัว J นะคะ อ่า นี่เลยตัวนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปนะคะ Toyota Camry นะคะ เป็นตัวท็อปสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้สวยหรูดูแพงมากนะจ๊ะ เอกสารในการออกรถนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็หลังการผ่อนหมดลูกค้าสามารถโอนเล่มได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามพูดคุยกับแพรวก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ คุณลูกค้าอ่าแพรวก็ฝากกดติดตามช่องทางเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube กันด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น Toyota Revo นะคะ เราก็จะมีทั้ง Revo แล้วก็ Vigo นะคะอ่าตัวนี้ ตอนนี้นะคะ Revo เข้ามาใหม่หลายคันเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบเล่น Revo เนี่ยนะคะ ก็เข้ามาดูที่ วี แปดแปด กันได้นะคะ Revo เนี่ยเขาจะประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะผ่อนถูกนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันไปเลยนะจ๊ะสำหรับ Toyota Revo นะคะ หรือจะเป็น Vigo Champ เราก็มีให้นะคะคุณลูกค้า อ่าดาวเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ละรถแต่ละรุ่นเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะ เพราะว่ารถที่เราเนี่ยจะเป็นรถปีใหม่ๆทั้งหมดเลยนะคะ อ่าโซนนี้ก็จะเป็น Vigo Champ นะจ๊ะคุณลูกค้า ค่ะหรือหรือหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตอนเดียวนะคะ ไว้ทำอาชีพนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงกันได้นะคะ แพรวก็มีให้เช่นกันนะคะ รถตอนเดียวเนี่ยนะคะ เรามีทั้ง Isuzu นะคะ แล้วก็ Toyota นะคะ หรือจะเป็นรถมีตู้แบบนี้เลยนะคะ เราก็มีให้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือชอบรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ คุณลูกค้าตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อ่าอาชีพที่สามารถออกได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอาชีพตัดไม้นะคะ อาชีพค้าขาย อาชีพรับเหมาก่อสร้าง อาชีพขับรถบรรทุกนะคะ เราช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คุณลูกค้า ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ต้องขอจบการรีวิวพาชมรถ วี แปดแปด เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แพรวจะมาอัปเดตรถรุ่นไหนให้ดูกันก็คอยกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ